เจ็บพอแล้ว
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการไม่หมดหนี้
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เฮ้ยไม่ใช่ วันนี้เราจะมาเป็น EP ที่ผมทำรายการขึ้นใหม่รายการบ้าพลัง
ตอนที่มึงทำรายการคิดขึ้นมาเนี่ยมึงถามเพื่อนไหม
ไม่ความแข็งแกร่งล้วนๆ
บ้าพลังเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงพี่คนเดียวเหรอ
ทุกคนที่มาเล่นรายการนี้ต้องบ้าพลังหมด
งั้นเราไม่เกี่ยว
มาไม่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ EP แรกคือฟันบล็อกไปแล้ว มาอย่าร้องให้พี่ EP ที่2นี้คือทุกคนอ่านก็เห็นผมเล่นไปแล้วแต่ผมอยากเห็นทีมงานเล่นบ้างคือเตะต้นกล้วยเอาต้นกล้วยมาเร็วนี่ครับ
เตะต้นกล้วย
เอาต้นใหญ่ๆมาก่อนเลยฮะ
ฮะ
เอาต้นใหญ่ๆมาก่อนเลย
เอาใคร ต้นใหญ่ที่ใครเตะก่อน
ผมต้องสาธิตให้ดูก่อนนะต้นใหญ่ไหม
โอ้โห
ต้นใหญ่เลยนะ
เฮ้ยอันนี้นึกถึงย้อนวันวานสมัยก่อนเคยจับให้นายเตะอยู่
1 2 3นี่ครับผมเปลี่ยนกางเกงมวยแล้วพี่วายมาอย่างแรกเลยถ้าเกิดเราจะเตะอะไรเราต้องคิดถึงหน้าคนที่เราโกรธผมคิดถึงหน้าเมียเมียอยู่นี่เลยจะจับเวลาว่าใครเตะหัก
เมีย จับเวลาหรือจำนวนที
เออจำนวนทีดีกว่าเอาจำนวนทีดีกว่านะเอายัง
เอาจำนวนทีดีกว่า
ไอ้ ไอ้ ไอ้
นี่ขนาดกูยังไม่ทันเตะเนี่ยเจ็บตีนกับมันแล้วเนี่ย
อุ้ยเจ็บอยู่นะ
นักมวยยังร้องเลย
ยัง ไป
เสียงมันทะลุมาโดนกูจริงๆ
อะไรอีกที
เนี่ยไอ้ที
ขออีกทีหนึ่ง โอ้ย
โอ้ยโอ้โห จบครับขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้
เฮ้ยทำไมมัน ไม่เป็นไรแข็งแรง
แข็งแรง
ถึงตาพี่บอยเตะครับ
เฮ้ยตัวนี้มันใหญ่ไป
ได้ชิวๆแต่พี่บอยเตะได้พี่บอยนักแข่งใหญ่
นักมวยไม่ยังบอกเจ็บอ่ะ ไอ้ยังไงปูนเลย มึงคอนเทนต์อะไรของมึงไอ้นาย โอ้ยผมแม่ง ไอ้บอลมึงมาเตะต่อกูเลย
พี่ได้เปลี่ยนไหมเปลี่ยนคอนเทนต์
เฮ้ย เมื่อกี้มึงเห็นขากูไหม
ต้นกล้วย vs ทั้งทีมกับพี่หนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบนั้นไหม
นะ เอาพี่บอย
ต่อยเหรอ
ต่อ
ผมไม่ยังไม่ถึงครึ่งเลยพี่บอย
เบาๆเบาๆ
กูแหย่งเลยกูไม่อยากเข้าไปหามันแล้วเนี่ย
เต็มแรงเต็ม
อุ้ยไม่ยังบอกว่าเจ็บมึงจะดันมาสู้ทำไมอ่ะต่อยได้ไหมต่อยได้ไหม
เอาต่อยได้ต่อย
อ๋อ ไอ้สัตว์หัก
เอาจะหักละจะหักแล้วเหรอ
แข้งก็เจ็บ ศอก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 
มึงเอากูมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ศอกศอกศอกเราแข็งสุดแล้ว
เออ เออ เออได้อยู่เว้ย
เข่าแข็งกว่า
นานๆกูไปเล่นกับมึงทีกูเจ็บทั้งตัวเลยเนี่ยไอ้นนท์ไอ้นนท์ นั่งทำไมนะมึงรู้จักป่ะตามาดมตากูอยู่ไหน เอ้ย
เฮ้ยจะหักแล้วจะหักแล้วพี่ขอแค่หักพอขอแค่หักพอ เฮ้ยหักแล้วเว้ย
สุดท้ายเตะเตะ
ยี่แข้งแม่งเจ็บอ่ะ
ชิวๆพี่บอยชิวๆไหมดูไอ้บอลตัวจี๊ดตัวจี๊ด
เตือนเลยนะมึงลองเต็มแรงเลยได้แล้วจะรู้สึก
ตาต่อไปคือตายบอลเดี๋ยวเอานี้ออกให้มันนิดหนึ่งลองให้มันนิดหนึ่ง โอเคเอายังไอ้บอลมัน
ไม่ใส่ตรงสนับเลยเหรอ
ไม่ใส่
ใส่น้ำใบสนับต้นกล้วยแค่นี้โธ่
ลองยังหมา
วัดก่อน นี่
มันระยะมันระยะ
อ่า
อะไร กินอะไรกินอะไร กินได้เลย
โอ้โหเจ็บ โอ้โหเจ็บเลย
อันนี้คือวิธีแบบสร้างกระดูกของนักมวย
มึงตัดสินใจถูกเจ็บแค่หน้าแข้งทั้งหน้าแข้งทั้งหัวเข่าทั้งข้อศอกทั้งข้อมือกูเจ็บหัวกูเจ็บหมดเลยเนี่ย
เอาจริงถ้าเกิดเป็นนักมวยอ่ะถือว่าดีนะเตะแค่นี้เพราะนักมวยเตะคนเตะอะไรเงี้ยใช่ ดีเสริมกระดูกอันนี้คือวิธีเสริมกระดูก
ไปโรงพยาบาลกันไป
ใส่เฟือกเลย
เยี่ยมมา คนต่อไปคือพี่เอ็มน้ำหนักเยอะที่สุดแข็งแรงที่สุดบ้าพลังที่สุด
คือน้ำหนักเยอะขนาดนี้มันควรจะใช้พลังจากน้ำหนักให้มันพักได้กฎวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอน้ำหนักยิ่งเยอะแรงดันพลังมันก็ยิ่งเยอะ
ดูขาพี่เอ็มนี่โอ้โหเลยยังไงเตะหักอยู่แล้ว
นึกถึงหน้าเมียไว้
มาฟังเสียงนี่มาฟังเสียง
โอ้เสียงนิ่มจังเลย
อย่าเบานะเบาเจ็บนะ
เอานะพี่เอ็ม โชว์ไปโชว์ความแข็งแกร่ง
เนี่ย เขาให้เอาแข้งเตะ
เจ็บจนพอการที่ใจมันจะทนไว้
ไม่เอานะดูน้ำอยู่ตรงนี้เลยจะเอาฟาดเท้าเพื่ออะไร
ฮะ
แข้ง
มา
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เองพี่เอ็มโชว์เอา
ไม่
เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรง
ซ้ำครับ
ดูมันปุ๊บไหมมันปุ๊บไหมเฮ้ยปุ๊บ
นิดนึง
ห
นึ่งสอง
แข้ง ผมบอกให้พี่เอานักแข้งเตะพี่ไม่เอาเตะไงถ้าเกิดอันนี้มันเจ็บ
นักแข้งไม่ได้นักแข้งก็เจ็บ
นักแข้งไม่เจ็บ
แข้งเจ็บน้อยกว่า
นักแข้งคือกระดูกล้วน
ถอด
ดึงเลย
ถอดทีละชิ้นถอดทีละชิ้น ต่อไปเตะไม่ได้ก็อย่าถอดกางเกงในแล้ว
มึงหาผ้าอะไรมาปิดแหนมตุ้มจิ๋วให้มันหน่อยได้ไหม
มือเจ็บจะตายนะ
เอาแล้วแต่พี่
โอเคดี
อยากเลย อยากแล้วเว้ยรู้
เ
อีกทีนึงอีกทีนึง
เตะสุดท้ายแล้ว
เตะสุดท้ายเตะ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 
มันสอบมันก็ดีนะ
เอาไว้เตะจุดเดิม
เอ็มใช้เท้าเตะดูเท้ามันเปียก
อันนี้อยากรู้
เก็บศพเก็บศพ
ฝรั่งมีอะไรอย่างงี้ไหมคนไทยไอ้นี่คือเรื่องปกติเลยของนักมวย
นักมวยเขาไม่เตะต้นกล้วยเขาเตะกระสอบ
อ่ะแล้วมันเข้ามาเจ็บทำไม
ไม่รู้เหมือนกันต้นกล้วยมันดูเหมือนอ่อนแต่จริงอ่ะมันมีน้ำมันมีอะไรมันแข็งนะบอกไว้ก่อน
หลายคนอาจจะเขียนคอมเมนต์อ๋อเคยเห็นรัศมีแขเตะหักแบบที่เดียวไม่มีปัญหาอะไรกับรัศมีแขนะเขาเป็นเพื่อนสนิทแต่
เดี๋ยวทุกคนเม้น
อย่าคิดว่าเอ้ยพวกเราอ่อนเพราะว่าคนนั้นเตะได้
ก็คืออ่อนจริงๆแหละแต่ไม่
เอาจริง ช่องพวกผมอะคือแข็งแกร่งที่สุดในประเทศ
เฮ้ย
ได้
อันนี้เรื่องจริงอันนี้
นักกล้ามเมืองแขวก็ยังแพ้พี่บอย
อย่าไปพูดแบบนั้น
เอาตัดออก
ตัดใส่ไปแหละ
โอเคป่ะ
รักครับพี่ยงเอ้ยนี่ดี
เฮ้ยต้นน้อยเกิน
ดูถูก My Mate Nate เกินไปเปล่า
จะเอาอันใหญ่สุดเพื่ออะไร
เอาใหญ่มาใหญ่มา
เนี่ยที่กูไม่เห็นลอกเลย
นี่
แน่นตับเลย
อันนี้แน่นครับ
เลือกอันแข็ง
นวดให้นวดให้ ชึบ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 
แป๊บนึงขอวัดคือแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แบบนั้นเลย
โอ้แค่นั้นก็ยุบแล้วเดี๋ยวดูดิ
อุ้ย ยุบ
ยายอันนี้ขอจับจังหวะก่อนแบบนี้ คุณจะโดนที่ไหนในแข้ง
นักแข้งนักแข้งตรงนี้
ทุมัน
เสียงนิ่มจังเลย
ดูได้ดูได้
ได้มันเจ็บมันเจ็บ
โดนแล้ววะโดนแล้ววะ คุณได้อยู่นะ
แต่ยังมันหายเจ็บ
มันไม่ได้เจ็บเหมือนแบบมีมีด มันเจ็บเหมือนจริงๆมันเหมือนโดนต่อย
แล้วก็หาย
ใช่มันรู้สึกช้ำมันรู้สึกช้ำนิดนึง
ช้ำ
เอาเร็วเฮ้ย เอาเร็ว
กลับฝั่งไม่อยากแล้ว
เออ
มันเจ็บพอแล้วได้อยู่นะ
อุ้ยอุ้ยทำไมมันนก
ไม่อยากจะคิดถ้าเป็นนักมวยและนักแข่งชนนักแข่ง
อันนี้
จะเจ็บกว่าร้อย
อันนี้ใช่มันวัดที่กระดูกคนไหนที่กระดูกอ่อนก่อนจะเจ็บนานกว่า
อันนี้ผมว่าพอทนได้แต่ว่ากระดูกโดนกระดูกนะ
ใช่เจ็บเจ็บคนต่อไปแบงค์ครับแบงค์ว่าโอ้โหลูกต้นน้อยจังวะ
เตี๋ยวเตะเหล็กที่บ้านฮะ
มา
หนึ่งสอง
เฮ้ยมันใจสูง
เหมือนเตะเหล็กตอนนี้
มา เอ้ยหักแล้วไม่หักแล้วหักแล้ว เอ้ย อีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้โดนเท้า
ใช่โดนเท้า
เมื่อกี้โดนเท้า
เร็วเร็วเร็วอีกทีหนึ่งหักแล้ว
หนึ่งสอง
ที่เดิมที่เดิม ที่เดิม
พอแล้วมั้ง
ยัง
ขยับเข้าไปใกล้ๆสิ
หนึ่งสอง
เอ้ยสุดยอด เป็นไงรู้สึกเป็นไง
ปวด
รู้สึกดี
ตอนนี้ปวดแล้ว
ไม่อันเนี้ยมันคือมันว่าถ้าใครคิดอยากระบายอยากอะไรล่ะต้นกล้วยมาติดเล่นได้ได้ระบายแน่นอน
อยากระบายเอากระดาษกับสีก็ได้ ต้องขนาดนี้หรอก
ต้นนี้ครับให้กับผู้หญิงสองคนคือเอวากับจูนครับมา
อันนี้เหมือนที่ใส่ในแกงตะไคร่ตะไคร่ใช่
ไม่จริงๆนะนี่
เท้าจูเหมือน
ประมาณนั้น
คือ
แค่หน้าแค่นี้ก็รู้สึกถึงความแข็งแล้วอะ
พลิกตัวนี้พลิกตัวนี้
หนึ่งสอง
เออ เฮ้ย
เป็นแผนนิดหน่อยอะต้นกล้วย
นิดหน่อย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 โอเคมาเดี๋ยวเอวามาดู
เอาให้หักเอาให้หักเลย
หนึ่งสองสาม
เขาแรงขึ้นไปสงสารต้นไม้
เออ เข้ามาอีกเอวาเข้ามาอีกเอวาเข้ามาอีก โอเคเอาจูน
ช้ำแน่นอนครับ
ไม่หนูช้ำง่ายมาก
ไม่แต่
ผมต้องยุบเขาแบบนั้นไม่งั้นเขาช้ำแบบขาดำเลย
เดี๋ยวให้จูนลองเตะอีกทีหนึ่งไม่ต้องหักก็ได้แค่อยากให้รู้เฉย
หนึ่งสอง
โอเคพอผู้หญิงพอแค่นี้เพียวมาเพียวนี่สายบ้าพลังเลย ตัวตึงเลยบอกไว้ก่อน
จากไหนวะน่ะ
เพียวบอกว่าจิ๊บจิ๊บอยู่เกาะเพียวบอกเพียวเตะต้นมะพร้าวเพียวจะกินมะพร้าวเพียวเตะปั้งลูกมะพร้าวหล่น ต้นกล้วยจิ๊บจิ๊บเลยเพียว
ต้นนูนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้
จะใส่เฟือกก็ได้กิน
โอ้
ปวดแล้วเนี่ย
ก็เจ็บสิมึงฟังชื่อรายการด้วยบ้าพลัง เต็มที่หนึ่ง
ต้องต่อเนื่อง
ยังไง
ต่อเนื่องต่อเนื่องเจ็บทีเดียวต่อเนื่อง
ชาตอนนี้ชาแล้วชาแล้ว
ให้มันเจ็บทีเดียวอย่าผ่อนมันอย่าผ่อนมัน
ต่อเนื่องอย่าผ่อนมันอย่าผ่อนมันอย่ายอมเร็วต่อเนื่อง
เอาดิ
ไปไหนต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ได้ต้องต่อเนื่อง
เอ้ย
ทุกครั้งของเพียวมันขึ้นมันลงมันไม่ได้ที่เดิม
ถ้าปล่อยมันจะเจ็บกว่าเรา เร็วๆยุ่งขึ้นมา
ไปเร็วเพียว ยังไม่มีโฟกัสเลยอ่ะ
เล็งก่อน
เล็ง ยังไม่มีแรงจะยันตัวเองแล้วเนี่ย
ใส่ตะโขบด้วยใส่ตะโขบด้วยที่เก่า
mark จุดไว้แล้วตรงนี้แล้วเตะแค่ตรงนี้
โอ้ยข้างไหนเป็นเกาวะ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเดียวไม่ไหวนะ
ยอมเหรอ
ยอมเหรอย
อมนี่ตัวแทนนี่ตัวแทน พี่คนโดน
แล้วเตะฟรีนะเตะฟรีนะเตะฟรีนะ
อันนี้ไม่ใช่ต้นชาร์ป นี่ต้นชาร์ป
รีบเตะรีบเตะก่อนคนรู้ ทำไมไม่เจ็บทำไมไม่เจ็บ เขาใส่สนับ
ขนาดสนับยังเจ็บเลย
เอาเร็วพี่ชาร์ป
เต็มแรงเต็มแรง
ไป ฝั่งนี้ก็มีสนับ นี่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ในนี้มีสนับปะเนี่ย
เฮ้ย
วันนี้วันเกิดของชาร์ปด้วย
ใช่ เอาดีๆดิเตะหัก
แรง
เมื่อกี้มีสนับยังเจ็บเลยจริงๆ
ไม่เจ็บเขาเตะกันหักหมดแล้วมีเพียงคนเดียวเตะไม่หัก
เฮ้ย โอ้ย
ออกแรง
วันเกิดยังต้องมาโดนอะไรแบบไปแบกบ้างแบบที่แบกย้ำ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 
อย่าปล่อย
ช้าช้า
ต้องชนะ
เร็วเร็วเร็วช้ากำลังช้ากำลังช้า
เลือดมันจะออกแล้ว
ไหวไหมครับไหวไหมไม่ไหวนะพี่ชาร์ปกับเพียวไม่ไหวถือว่า EP นี้ก็สนุกนะเตะต้นกล้วยก็นั่นแหละถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ลืมกดถูกใจกด sub แล้วกดแชร์กับพวกเราด้วยนะก็
สนุกไหม ถามพวกนี้ไหมว่าสนุกหรือเปล่าสนุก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 
ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ไปหาต้นกล้วยเตะที่บ้าน
สามารถหาต้นกล้วยเตะได้ใช่ก็สนุกมากนะถ้าเกิดใครอยากลองวัดกำลังตัวเองไม่ต้องไปต่อยใครเลยเตะต้นกล้วยก็สนุกได้คลิปนี้ไปก่อนครับแล้วอยากให้พวกเราบ้าพลังแบบไหนอีกก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปครับ